คนมารวมกันแล้วเนี่ยผู้เจ้าให้มาทำอะไร ให้มาฟังธรรม ทำกิจสองอย่างหนึ่งนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้า สองกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว นะ ทำกิจแค่นี้ พิธีงานศพผู้เจ้าไม่เคยบัญญัตินะ ดังนั้นถ้าเราต้องการทำพิธีอย่างที่ผู้เจ้าตรัสไว้ในงานศพก็ แค่เอาศพคนมาตั้งนะ ให้ได้พิจารณาเห็น ว่าคนมันตายจริงเนี่ย บางคนไม่รู้ว่าคนตายเป็นยังไงมาดูคนตายซะ ได้มรณสติ อนุสติคือความตายอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ มีอมตะเป็นปริโยสารคือมีความไม่ตายเป็นที่สุดจากนั้นเนี่ยญาติโยมมา รวมกันเป็นสักขีพยานว่าคนนี้ได้ตายแล้วเนี่ยเขาควรจะได้ประโยชน์อะไรกลับไป เขาควรได้สดับในธรรมของตถาคต ซึ่งเขาจะเป็นผู้ได้ สดับในธรรม นะเป็นปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมขยับชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่ง่าย และเมื่อเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะได้ยินได้ฟังคำตถาคตก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่เรารู้มาในพุทธศาสนาเนี่ยเราคิดว่าถูกแล้วหรือ นะ กรวดน้ำเอ่ยพรมน้ำมนต์เอ่ยนะ ใส่บาตรต้องถอดรองเท้าเอ่ยจีปาถะเนี่ย มันเข้าใจผิดกันหมดเลย ดูแต่ภาพพระเจ้าเนี่ยโยมมีผมไหม ภาพพระเจ้ามีผมกันหมดเลยใช่ไหมรูปปงรูปปั้นมีผมกันหมดเลย แต่พระศาสดาของเราจริงๆไม่มีผมนะ ปลงผมด้วย สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาเรียกศาสดาเราว่าสมณะหัวโล้น ภาลทวาชาเนี่ยเห็นพระตถาคตเดินมาแต่ไกล ตะโกนเรียกว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อย เขาเรียกผู้เจ้าเราคนถ่อย ผู้เจ้าเราก็เลยถามว่า ภาลทวาชะเธอรู้ไหมคุณธรรมอะไรให้คนที่ทำให้คนเป็นคนถ่อย ภาลทวาชะตอบไม่ได้ ผู้เจ้าก็เลยสอนธรรมะของคนถ่อยให้นะคนลบหลู่นะมีมายานะ เที่ยวปล้นฆ่าชาวบ้านชาวเมืองให้พึงรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนถ่อย นะบรรยายคุณสมบัติของคนถ่อยยาวเลย นะอย่างนี้ นั่นแสดงว่าสิ่งที่เรารู้กันมาเนี่ยผิดมากกว่าถูก นะ โยมเคยเรียนมาเนี่ย พุทธเจ้าแบ่งมนุษย์เป็นบัวกี่เหล่า สี่เหล่าตอบฉาฉานมากแต่จริงๆสามเหล่า เห็นไหม ข้อมูลทางพุทธศาสนาของเราเนี่ย ผิดมากกว่าถูก นะเยอะมากเลย เคยได้ยินคำว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไหม เคยพุทธเจ้าไม่เคยตรัสคำนี้ สักครั้งเดียวในชีวิต ถ้าใครเคยไปปฏิบัติภาวนาเขาสอนคณิกะสมาธิอุปจารปนาสมาธิเคยได้ยินใช่ไหมอ่าโยมพยักหน้า สามคำนี้พุทธเจ้าก็ไม่เคยพูดทั้งชีวิต เห็นไหม คำแต่งใหม่เนี่ยมันปะปนเข้ามาในพุทธศาสนาทำให้มันเกิดการเบี่ยงเบน ความเข้าใจผิด